พระโยคาวจรย่อมกำหนดใจในภายในอย่างไร ย่อมกำหนดว่าใจเกิดเพราะอวิชชา เกิดเพราะตัณหา เกิดเพราะกรรม เกิดเพราะอาหาร เกิดแล้ว เข้ามาประชุมแล้ว ไม่มีแล้วมี มีแล้วจักไม่มี ย่อมกำหนดใจโดยความเป็นของมีที่สุด ย่อมกำหนดว่าใจไม่ยั่งยืน ไม่เที่ยง มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ย่อมกำหนดว่าใจไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา เสื่อมไปเป็นธรรมดา คลายไปเป็นธรรมดา ดับไปเป็นธรรมดา ย่อมกำหนดใจโดยความเป็นของไม่เที่ยง ไม่กำหนดโดยความเป็นของเที่ยง ย่อมกำหนดโดยความเป็นทุกข์ ไม่กำหนดโดยความเป็นสุข ย่อมกำหนดโดยความเป็นอนัตตา ไม่กำหนดโดยความเป็นอัตตา ย่อมเบื่อหน่ายไม่ยินดี ย่อมคลายกำหนัด ไม่กำหนัด ย่อมยังราคะให้ดับไป ไม่ให้เกิด ย่อมสละคืนไม่ยึดถือ ละถึง ท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการกำหนดธรรมภายใน เป็นวัตถุนานัตตญาณ